ทำวัด ไหว้พระสวดมนต์แล้ว เรา มีกิจจะต้องทำต่อไปอีก ที่เราทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมา ทุกวันทุกวันเสมอมา กิจนั้น คือการปฏิบัติจิตภาวนา เราทราบอยู่แล้วว่าการภาวนานี่ เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผู้ที่ต้องการ สติต้องการปัญญา เพื่อเป็นเครื่องรักษาตัวของเรา มีสติปัญญาเท่านั้นเป็นเครื่องรักษาจิตใจไว้ได้ สิ่งอื่นไม่สามารถรักษาได้ เพราะฉะนั้นสติปัญญาที่จะเกิดขึ้นได้ เราต้องฝึก เราต้องอบรมต้องปฏิบัติ เพราะสติปัญญานั้นนำมาซึ่งความสุข ทุกคนต้องการแต่ความสุข แต่ที่จะ รักษา การปฏิบัติให้ ความสุขที่เราต้องการนั้น ให้เกิดมีขึ้นในตัวของเรา หรือมีประจำตัวของเรา เรามักไม่เข้าใจ จึงแสวงหาความสุข ด้วยการ หา ด้วยการ แสวงหา ผิดบ้างถูกบ้างได้บ้างเสียบ้าง หาไปหามาหาที่จะเอาเป็นหลักแน่นอนไม่ได้ คิดว่าสิ่งนั้นจะได้ความสุข เมื่อถึงแล้ว ความสุข ที่เราตั้งใจนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น ไม่มองเห็นความสุขตรงไหน แล้วก็มองไปอีกหาไปอีกอยู่อย่างนั้น ตั้งแต่เล็กจนใหญ่ จนถึง ชีวิตหาไม่แตกสลายไป ก็ยังไม่มีใครได้ความสุขด้วยวิธีหาอย่างนั้นให้เพียงพอแก่ความต้องการ เพราะฉะนั้นการหาวิธีนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ก็ได้หามาแล้วได้ประสบความล้มเหลวมา มากต่อมากไม่มีอะไรแน่นอนจริงจัง ในความสุข แบบโลกโลก ก็ดูโลกไหนประเทศไหนที่มีความสุขอันสงบ ถึงแม้จะมีการศึกษาสูง ก็เรียกกันว่าอารยะประเทศอารยชน ผู้ที่ได้ศึกษามีความรู้สูง แต่งตั้งกันเองเอาชื่อของอริยะมาตั้ง หาได้รู้ว่าคำว่าอริยะหมายว่าความว่าอย่างไรบุคคลเช่นไร จึงสมควรเรียกว่าอริยะได้ คำว่าอริยะนั้น เป็นผู้ไม่มีศัตรูเป็นผู้ไม่มีข้าศึก ภายในจิตใจ ประเทศไหนไม่มีศัตรู ประเทศไหนไม่มีตำรวจไม่มีทหาร ไม่สร้างอาวุธยุทธภัณฑ์ เพื่อทำลายกันเบียดเบียนชีวิตกันข่มเหงกัน นะ จะเป็นอริย ชนหรืออริย บัณฑิตนักปราชญ์ ถูกต้องตามธรรมไม่ได้ เป็นก็เป็นได้แบบโลกโลกเท่านั้น ส่วนจะเป็นอริยะถูกต้องตามธรรมวินัยนี้ จะต้องเป็นผู้แก้ไขจิตใจของตัวเองอย่าให้มีข้าศึกเกิด บังเกิดขึ้นในจิตใจ ข้าศึกนั่นคืออะไร ข้าศึกนั่น ท่านเรียกตามภาษา ดั้งเดิมว่ากิเลส ซึ่งเป็นอารมณ์ชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในจิตใจ ที่จูงใจให้กระทำ สิ่งต่างๆ ที่เป็นเหตุให้เกิด โทษเกิดภัยขึ้นมาในแก่ผู้กระทำให้กระทบกระเทือนกัน ให้เบียดเบียนกันให้ทะเลาะวิวาทกันให้แข่งแย่งกัน ไม่ไหวเนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน สิ่งอย่างนี้มีอยู่ในโลกตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ไม่เคย จืดจางจากโลกไม่เคยหายไปจากโลก เป็นธรรมส่วนหนึ่ง เป็นของจริงอย่างประเสริฐ ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ค้นพบ แล้วสอนพวกเรา ให้เรามองดูโลกอันเป็นความจริง ที่ท่านเรียกว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารเราไม่ได้มองดูแต่ เฉพาะร่างกายของเรา แม้ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นสังขารประเภทไหนที่มันเกิดขึ้นแล้วล้วนจะเปลี่ยนแปลงกันทั้งนั้น แม้แต่ความสุขความทุกข์ยศลาภยศสรรเสริญทุกอย่างก็ตาม ไม่มีอะไรที่รังยั่งยืนพอสมควรที่เรายึดมั่น ถือมั่นว่าเราได้ แต่สิ่งที่ มีความอบอุ่นในจิตใจของเรา ไม่มีเลยถ้าเราดูตามความจริง แต่ถ้าหากเราดูที่กิริยาที่มันเปลี่ยนแปลง ที่เราต่อสู้ ได้มาสืบต่อเนื่องกันตามลำดับ ที่ผ่านไปผ่านไปเปลี่ยนไป ต้องการใหม่ก็ต้องดิ้นรนหามาอีกหมดไปก็ดิ้นรนทำหามาอีกต่อสู้อยู่อย่างนั้นตลอดเวลา การต่อสู้การกระทำเหล่านั้นเราถือ โดยที่ว่าเป็นความสุข เป็น ไม่มีความทุกข์เพราะเป็นเครื่องปกปิด เพราะมันติดเสียแล้ว ไม่ว่าสิ่งใดเมื่อเราหลงเราติดสิ่งเหล่านั้นถึงแม้ว่าจะทุกข์เท่าไหร่ก็เหมือนจะมีความสุขขาดไม่ได้เลย เหมือนกับคนติดยาเสพติด ยาเสพติดถ้าเราคนที่ไม่เคยติดหรือไม่เคยนี่ไม่หลงนะตั้งใจลองดูนะไม่มีรสอะไรอร่อยเลย แม้แต่บุหรี่ก็เหมือนกัน เหล้าก็เหมือนกัน ทุกอย่าง เมื่อเราพิจารณาอะไรแต่เมื่อมันติดแล้วมันเลิกไม่ได้ละไม่ได้กลายเป็นของดีเป็นกลายเป็นของที่ว่า ละไม่ได้จะต้องแสวงหา จะต้องเอามา เหมือน เล่นการพนัน ก็เป็นเสพติดชนิดหนึ่ง วันนี้พูดถึงเรื่องการพนันสักหน่อย เพราะว่า โลกทั้งหลายนิยมนักหนา จะนั่งกลางวันกลางคืน กี่ชั่วโมงก็ได้ เล่นอยู่อย่างนั้นแหละ อดหลับอดนอนเล่นการพนัน ไม่เห็นเขาว่าทุกข์ ทั้งที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของความสุขถ้าเราพิจารณาด้วยปัญญาแล้ว แต่ ความหลงความมัวเมาความเพลิดเพลิน ในสิ่งเหล่านั้นเลยมันลืมไป จนมันลืมไป เพราะเหตุนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พินิจพิจารณาให้ละเอียด จะให้จิตเข้าใจว่าเห็นความทุกข์เป็นความสุข เห็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ผลที่สุด วันเดือน ผ่านไปผ่านไปวัยของเราก็หมดไปหมดไปความสุขก็หมดไป หมดไป พอรู้ตัวขึ้นมาแล้วมันสายเสียแล้ว ค่ำเสียแล้วอายุมากไปแล้วจะหันทำอะไรก็ไม่มี ความรู้ความฉลาดเราก็ไม่ได้อบรมฝึกฝนไว้ ความดีความสงบเย็นใจความเรียบร้อยระลึกขึ้นมาไม่มี เพราะเราไม่ได้ฝึก เราไม่ได้อบรมไม่ได้ศึกษาไว้ ไม่ทราบเอาจิตไปตั้งตรงไหนไปยึดตรงไหนเป็นที่พึ่ง เนี่ยมันสายเสียแล้ว เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย ควรพินิจพิจารณา ตรวจตราให้ถ่องแท้ โดยฐานะที่เราทั้งหลายเป็นชาวพุทธ เราควรทำที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ให้เกิดเป็นที่พึ่งทางจิตใจของเรา สิ่งนั้น แม้จะต้องอาศัยความเพียรพยายามเราก็ควรอดทนควรเพียรพยายาม เมื่อได้แล้วมันมีประโยชน์พึ่งได้ เป็นประโยชน์อันสำคัญยิ่ง เราเอาแต่สิ่งที่ง่ายๆแต่อย่าว่าแต่ มนุษย์เราอย่างยากสัตว์นะมันง่ายกว่านะ ถ้าพูดถึงสัตว์แต่มันกินก็ง่ายนอนก็ง่าย แต่เราชอบไหมแบบง่ายๆอย่างนั้นไม่ต้องหุงไม่ต้องต้มไม่ต้องทำไม่ต้องเก็บไม่ต้อง ล้างถ้วยล้างชามลำบากเหมือนกับมนุษย์ พอตื่นมาแล้วก็เหมือนกับสัตว์ป่าตื่นมาแล้วก็ไปเที่ยวหากิน กินอิ่มแล้วก็นอน แต่ความสุขของเขาที่มันง่ายๆเหล่านั้น มันสะดวกสบายขนาดไหนมันได้สติปัญญาขนาดไหน เราคิดดูสิ่งที่ง่ายๆความง่ายของมนุษย์ความง่ายของสัตว์ ความง่ายของพวกชั้นเทวดาของเขาอีก คนละระดับ มีประณีตยิ่งขึ้นไปตามระดับ เพราะฉะนั้น ง่ายก็ตามยากก็ตาม ทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วนำมาสั่งสอนเราทั้งหลายพระองค์ได้เลือกแล้วว่าพอดีพอเหมาะสมสติปัญญา ศรัทธาความเลื่อมใสของ พวกเราทั้งหลายประพฤติปฏิบัติได้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัย สิ่งที่เหลือวิสัยพระองค์รู้แล้วเห็นแล้วแต่พระองค์ไม่นำมากล่าว พระองค์ไม่นำมาพูด เป็นจำนวนมากทีเดียว พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ธรรมที่เราได้ตรัสรู้แล้วนั้น มีมาก ที่เรานำมาสอน เวนยกรสัตว์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนเม็ดทรายทั้งหมด แล้วพระองค์ก็กำ เอาทรายยกขึ้นมากำหนึ่ง เม็ดทรายในท้องมหาสมุทรหรือในปฐพีในโลกนี่ ยกขึ้นมา นี่ที่เรา เห็นแล้วเรานำมาแสดงเลือกแล้วนำมาแสดงเหมือนกับทรายอยู่ในกำมือของเราตถาคตนี่แหละ ที่เราเห็นแล้วไม่ได้ออกมานำมาแสดงนั่น เหมือนกับทรายที่อยู่ ทั้งหมด นั่น เพราะเหตุใด เพราะสิ่งเหล่านั้นเหลือวิสัยกำลังมนุษย์ที่จะทำที่จะรู้ได้ที่จะทำได้แล้วก็ไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์ เป็นการเปลืองเวลารู้ได้แต่ใช้ไม่ได้เอามาใช้เกิดประโยชน์ที่แท้จริง พระองค์ให้มาสอนแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้น เพื่อให้ เป็นที่พึ่งทางจิตใจอย่างแท้จริง พระองค์จึงมาสอนให้เราทั้งหลาย ได้ศึกษาและปฏิบัติ เพราะ สิ่งที่มีอยู่ประจำโลกนั้น มันมีตั้งแต่ไหนแต่ไรมา มันมีอยู่แล้ว แต่ส่วนธรรมะเปรียบเหมือนยา ที่หมอผู้ฉลาดขึ้น แต่งขึ้น เพื่อ บำบัดโรค ที่มีมาก่อนที่มีประจำอยู่ ถ้ามีแต่โรคไม่มียาแก้คนทั้งหลายก็ได้รับทุกข์ทรมาน ถึงแม้ว่าสังขารทั้งหลายจะต้องแตกดับ แต่ก็ เมื่อฐานะที่เราพอจะช่วยได้รักษาได้แล้วก็เยียวยารักษา บำบัดโรคบางอย่างรักษาก็หายแต่โรคบางอย่างถึงจะรักษายาขนาดไหนมันก็ไม่หายมันก็ต้องตาย แต่ผู้ที่ รักษาแล้วหายมีชีวิตยืนอยู่ก็มีจำนวนมากชั้นใดก็ดี ทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ค้นพบเอามาเยียวยาโรคคือความทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายความมัวหมองโดยความไม่จำเป็น ที่ทุกข์เพราะความเกิดความแก่ความเจ็บความตายประจำสังขารแล้ว อย่างทุกข์ในระหว่างไม่ฉลาดในการรักษากายรักษาวาจา ใช้กายของเราให้กระทบกระเทือนเป็นเวรเป็นภัยได้กลับทุกข์มาสู่ตัวของตัวเองใช้วาจาไม่มีประโยชน์ กลับเป็นเวรเป็นภัยเข้ามา ทุกข์ กับวงจรมาสนองแก่ตัวของเราเองผู้ไม่ฉลาดในการพูดในการกระทำเลยไม่ได้รับความสงบความสุขนี่โรคชนิดนี้รักษาได้ ไม่ใช่ว่ารักษาไม่ได้ เมื่อเรามา ตรวจตรองพินิจพิจารณาเห็นความจริงข้อนี้แล้ว เราก็มาสำรวมกาย สำรวมวาจาที่เรียกว่ารักษาศีล เมื่อเราสำรวมกายเวลาจะทำอะไรเราก็ทำแต่ทางที่ ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีใครเดือดร้อน เวลาพูดก็พูดแต่ไม่มีใครเดือดร้อน เมื่อพูดไป เราเป็นต้นเหตุให้เขาเดือดร้อนเขาก็พูด กลับขึ้นมา แต่โดยมากจิตใจเวลาเขาพูดไม่ดีต่อมากับเราเราไม่เห็นโทษของตัวเองนึกว่าเขา ทำ ไม่ดีต่อเรา เขาเป็นคนไม่ดีเสียแล้วเราไม่รู้ว่าความไม่ดีนั่นไปออกไปจากเราที่เราออกก่อนเพราะเหตุนั้น ท่านจึงสอนมา ให้ตรวจตราดูของเรา กายของเราดูจิตใจของเรา เมื่อเราเข้ามาประพฤติปฏิบัติฝึกหัด เราดูตัวอย่างเมื่อเราประพฤติปฏิบัติได้ นั่งก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุขเดินไปที่ไหนก็ไม่มี เรื่องราวไม่มีศัตรูไม่มีข้าศึก แม้แต่เรารักษาได้ เราก็ได้ความสุขอย่างนี้ทางกายทางวาจาที่เรารักษาได้ ถ้าเรามาอบรมจิตใจของเราให้ละเอียดอ่อน ให้มีความอ่อนน้อมในคุณพระพุทธเจ้าอ่อนน้อมในคุณพระธรรมอ่อนน้อมในคุณพระสงฆ์เราจะมีความสุขแค่ไหนเพียงไร มีความสงบเรียบร้อยแค่ไหนเพียงไร ย่อมได้ความสุขเพราะความเคารพ ความเลื่อมใสความอ่อนน้อมประพฤติปฏิบัติตาม ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้ ผู้ที่มีใจอ่อน เชื่อตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นผู้มีศรัทธา ความเชื่อ จิตกายวาจากเลยเลื่อมใสสะอาดบริสุทธิ์ เพราะอาศัยความเชื่อ บุคคลที่จะเชื่อในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มั่นคงนั้น ไม่ใช่สติปัญญาธรรมดา จะต้องมีสติปัญญาได้ศึกษาฝึกฝนพิเศษ ในธรรมคำสอนของพระองค์จึงจะเชื่อ ตามปกติแล้วความเชื่อของเรามีอยู่แต่ไม่มั่น สิ่งใดที่เราไม่เห็นด้วยตนเองที่เรายังไม่รู้ด้วยตนเองยังไม่ได้สัมผัสด้วยตนเองเราก็สงสัย เราจะเชื่อมั่นไม่ได้ ชั้นใดทำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านกล่าวดีแล้ว ว่า ศีลวัดดีอย่างนั้นสมาธิดีอย่างนี้ ถ้าหากว่าเราเพียงแต่ได้ยินข่าวเขาพูดหรือเห็นตามหนังสือความเชื่อมั่น ในจิตในใจยังไม่มี ถึงเชื่อก็เชื่อยังไม่เป็นกำลังเรียกว่าศรัทธาธรรมดา เมื่อเราได้ลงมือปฏิบัติพินิจพิจารณาตรวจตราให้ละเอียดด้วยเหตุด้วยผล และจิตของเราได้สงบได้ความสุขได้ความอ่อนน้อม ปรากฏขึ้นในจิตใจของเรา เวรภัยความทุกข์ความวุ่นวายในจิตใจที่เคยมีเปลี่ยนแปลงไป และกายของเราก็รู้สึกว่า มีความปิติอิ่มเอิบอิ่ม ไม่เหมือนแต่ก่อน จิตใจของเราก็มีความผ่องแผ้ว ในจิตในใจ นั่ง ก็มีความสุขไม่เหมือนแต่ก่อน นอนก็มีความสุข นี่ถ้าเราสังเกต เมื่อความสุขมันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติเราก็เชื่อมั่น ว่า ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว สมควรที่เป็นสวากขาตธรรม เพราะนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้ได้มาซึ่งความสุขที่แท้จริง เมื่อปรากฏชัดในจิตใจของเราแล้ว เราไม่ได้เชื่องมงายเพราะมันมีหลักฐานประกันยืนยันในตัวของเราที่เรา ได้ทดลองแล้ว ประจักษ์แล้ว ใครไม่เชื่อเราต้องเชื่อ ใครไม่อ่อนน้อมเราต้องอ่อนน้อม ใครไม่ปฏิบัติเราต้องปฏิบัติ เพราะเราเชื่อเหมือนกับเราไปพบยาโอสถ เราก็เป็นโรคมาก่อนแล้ว เมื่อเราได้ ไปบริโภคยาเหล่านั้น โรคที่เคยมีทรมานมานานยาวนานแสนนาน หมดไปเบาบางไปหรือหายไป ใครเล่าจะไม่เชื่อเมื่อโรคมันหายได้ด้วยการบริโภคยาเช่นนั้น ชั้นใดก็ดีใครเล่าเมื่อปฏิบัติแล้วจิตใจ ได้รับความสงบได้รับความสุข ไม่มีเวรไม่มีภัย บังเกิดขึ้นในจิตใจของเราเราก็ต้องเชื่อแน่นอน เพราะความสุขมองเห็นประจักษ์ในจิตในใจ มีเฉพาะผู้ปฏิบัติเท่านั้น ถ้าผู้ไม่ปฏิบัติ เขาก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ ไม่สามารถที่จะเห็นได้ เมื่อเขารู้ไม่ได้เห็นไม่ได้ความเชื่อ ของเขามันก็ไม่มั่นคง เขาก็ไม่มีเวลาที่จะปฏิบัติ เพราะเขาทุ่มเทเชื่อไปในเรื่องอื่น นึกว่าจะได้ความสุขยิ่งกว่าการประพฤติธรรม ส่วนพระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้า ทั้งหลายที่ท่านได้น้อมนึกระลึกเข้ามาประพฤติปฏิบัติจนปรากฏชัดในจิตใจ โดยกลายเป็นจิตใจอันนั้นมีสติมีปัญญาขึ้นมาเครื่องรู้เครื่องเห็น เป็นธรรม ปรากฏขึ้นในจิตใจ อย่างมั่นคง เป็นพยานหลักฐานในตัวของเราเอง เมื่อจิต ตั้งอยู่ในธรรมแล้ว เป็นฐานอันมั่นคง ไปที่ไหน ธรรมเหล่านั้น ก็ เหมือนกับเงาติดตัวเราไป เราไปอยู่ที่ไหนกันหน่วยผลความสะดวกความสุขความเจริญ ให้แก่เรา เมื่อเป็นเช่นนี้เราทั้งหลายสมควรแล้วธรรมเท่านั้นเป็นที่พึ่งของเราอย่างประเสริฐ เมื่อเราตรวจดูให้ละเอียด ถ้าหากว่ายังไม่เห็นยังไม่เข้าใจก็ดำเนินต่อไปอีก พระพุทธเจ้าไม่ได้บังคับให้เชื่อต้องให้เกิดปรากฏเห็นเชื่อได้ด้วยตนเอง ท่านไม่เชื่อโดยการคาดคะเนท่านไม่เชื่อโดยตามตำราท่านไม่ได้เชื่อโดยว่า อันนี้เป็นของเก่าแก่มาแต่ก่อน ท่านไม่เชื่อโดย ผู้ นั้นควรเชื่อ ว่าความคิดนั้นตรงกับความเห็นของเรา เป็นต้น พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ให้เชื่อ โดยปราศจากการพินิจพิจารณา ลงมือปฏิบัติให้เกิด ความรู้ความเห็นชัดขึ้นในจิตใจของเราได้จึงค่อยเชื่อ เป็นสัจธรรมเป็นความจริง เป็นเชื่อที่ไม่ไร้ผล เมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้เราทั้งหลาย พยายามปฏิบัติ เราปฏิบัติถึงไหนก็พยายามตรวจตรอง ให้เห็น ความดีที่เกิดขึ้นเท่าที่เราทำได้ ไปตามลำดับระดับ เมื่อเราปฏิบัตินานไปแล้วก็ค่อยชำนาญขึ้นมา เหมือนกับเด็ก เพิ่งหัดเดินทีแรกลุกขึ้นได้ก็เดิน ลุกได้แล้วก็ล้ม ล้มพยายามลุกขึ้นอีกเดินไปก้าวสองก้าวก็ล้มก็ลุกขึ้นอีก นานไปนานไปก็วิ่งได้ เราทำสมาธิทีแรกก็เหมือนกัน ทีแรกมันก็เผลอบ้างเราก็พยายามประคับประคอง บริกรรมภาวนาไปภาวนาไประลึกไป หลายหนหลายครั้งชำนาญเข้ามา เราก็จิตใจของเราก็ค่อยเชื่อมค่อยสงบค่อยละเอียด ค่อยเย็นไปตามลำดับ ทีแรกทั้งกายก็เจ็บนั่งไม่ได้ เพราะไม่เคยนั่ง กับพื้น ไม่เคยได้ฝึกมาก่อน เราก็พยายามนั่งไปนั่งไปนานไปนานไปก็นั่งได้ นานเท่าไรก็นานได้ เรียกว่าเราฝึก เมื่อฝึกแล้วมันมีประโยชน์ แก่ตัวของเราเอง เราสามารถที่จะยึดอันสิ่งที่เป็นสาระแก่นสารคือธรรม ที่เราปฏิบัติ เมื่อเราปฏิบัติแล้ว ธรรมเหล่านั้นจะเป็นที่พึ่งของเราอย่างประเสริฐในปัจจุบันและเบื้องหน้า ไม่เฉพาะแต่เดี๋ยวนี้ ติดตามเราไปด้วย ถ้าเราจะฝึกไว้เป็นสมบัติของจิตใจแล้ว สิ่งใดที่เรา เขียนไว้ในใจมันลบไม่ได้ มันลบยากเพราะฉะนั้น เราควรพยายาม ปฏิบัติ เขียนไว้ให้ปรากฏชัดในใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ถ้าไปเขียนในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ลบยากเหมือนกันแหละ บรรจุไว้ ลบไม่ออกละไม่มีใครลบได้ และ เหมือนบุคคลที่ฝึกในทางที่ไม่ดีจนเป็นนิสัยแล้ว ละไม่ได้ ยอมทุ่มเทเวลาทุกอย่างเพื่อ เสนอสนองสิ่งที่ชอบที่ตนชอบคือสิ่งที่ไม่ดีทั้งรู้รู้แล้วก็ละไม่ได้ แต่บางคนก็ยอมจนถึงชีวิตเพราะการติดในสิ่งที่ไม่ดี เลิกละไม่ได้ใครห้ามก็ไม่ฟังพี่น้องพ่อแม่ ห้ามก็ไม่ฟังหาว่าเขาไม่หวังดีกับตนเองนั่น เป็นอย่างนั้นแหละเวลามันน้อมไปในทางผิดแหละ มันประทับอยู่ในจิตในใจมันแก่ยาก เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพยายามฝึกหัดนิสัยน้อมไปในทางดี เรียกว่านิสัยปัจจโยปุเรชาตปัจจโย นิสัยที่เราฝึกไว้แต่ก่อนแล้วก็ได้ มาเป็นปัจจัยในทางดีในปัจจุบัน นิสัยดีปัจจุบันก็เป็นปัจจัยเป็นนิสัย ที่เราได้ทำไว้แล้วต่อไปอีก เหมือนกับเรามีความรู้ในปัจจุบันได้ใช้ความรู้ของเรา ทำกิจการงานอยู่สะดวกสบายเพราะอะไร เพราะนิสัยที่เราได้ฝึกได้เรียนมาแล้วได้ความรู้มาแล้ว เราไปที่ไหนเราก็ไม่ต้องแบกต้องหาม ติดตามเราไปทุกแห่งทุกหนเรานอนก็นอนด้วย เรานั่งก็นั่งด้วย เราได้รับความสะดวกสบาย ยิ่งเรามาฝึกธรรมะ อบรม ซึ่งเป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐ ด้วยจิตภาวนารักษาจิตใจของเราให้ตั้งอยู่ในธรรม คือสมาธิ ของเราเป็นกำลังอย่างประเสริฐแล้วไปที่ไหนเราก็จะได้พึ่ง อันเป็นผลที่ได้จากสมาธิคือปัญญา ได้วิชาได้วิมุตติเป็นเครื่องรักษาตนให้หลุดพ้นจากเวรจากภัยทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้ว พากันกำหนดจดจำ นำไปตรวจตรองภาวนา เมื่อมีศรัทธาเลื่อมใสตั้งใจปฏิบัติตามด้วยความไม่ประมาท จะได้ประสบพบเห็นความสุขความเจริญดังบรรยายมาก็ยุติแต่เพียงเท่านี้ หลังจาก ฟัง เทศแล้วมาฟังธรรมคือภาวนา ฟังโดยใจของเรา ใจมัน อยู่อย่างไรมันพูดอะไรให้เรามันชวนเราไปไหน มันแสดงอะไรมาก็ฟังดูใจของเราเนี่ย เนี่ยก็ฟังธรรม ใจสงบแล้วก็ จะได้รู้จะได้เห็นใจไม่สงบแล้วก็จะได้รู้เราจะได้แต่งใจของเราให้ดี ให้อยู่ในฐานะอันมั่นคง ให้สมควรแก่เวลาค่อยเลิกพร้อมกัน